พี่น้องมาวัดเฮียนวัดซ่านแล้วครับผม ทางวันก็ได้ไก่เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาละพี่น้อง ให้บ่าวเพชรส่วนของเพิ่นแม่นยังนี่แม่
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับของน้องมาหน้ากับ
กินก๋วยจั๊บน้ำแม่ข้าวมันไก่
กับข้าวมันไก่พี่น้อง เอา ง่ายๆคนพี่น้องมีแต่คนป่วยสาวมนต์กับบ่สบายคิงเพิ่น บ่าวเพชรกับ ไข้เนี่ยล่ะติ่งกำลังไข้มันนี่ก็ซื้อดามานวดเด็ก มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง เองหมดหรอก เพิ่นน่ะมีอดไข่เป็นหน่วยเลยเพิ่น
ก๋วยจั๊บยวนข้าวเปียกอะไรพี่น้องเอ้ย
เออ ยอด
กินหก
กินลูก เพิ่นก็กินได้ด้วยเพิ่นก็ได้
กินไก่ด้วยไหม ไก่ไม่เอาให้เอา
ง่ายๆพี่น้อง มาแต่ไปส่งน้อง ส่งน้องแล้วก็แวะซื้อข้างทางมาเลย
สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง
อันลูกข่อยก็กินเอาเลอะพออีเสร็จเอาดอก เจ้ากินยาเนาะ
อืม
อืมแล้วกินข้าวแล้วก็กินอีกพักผ่อน กินได้เมียนเฮียนเมียนสั้นนะพี่น้องมาแรงหมดละ
หกตึง
หกอึ้งตึงเลยพี่น้อง <laughs> กินลูก
จางนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่ทิพย์เนาะคุณทิพย์เดอะทิพย์เฮานี่แหละพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ผูกแขนให้ร้าน สองพัน บาทพี่น้อง บุญโอนเงินมาให้ผูกแขนให้ร้านยังไม่มีเวลาค่ะเขาว่างเพิ่นก็ได้
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะรวยๆยิ่งขึ้น
แล้วก็ ขอให้ร้านขายดีขึ้นเรื่อยๆ
แม่นขอให้ไหมเม็ดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆจ้ามิตรภาพที่ดีไม่เคยทิ้งกันอันนี้ก็อีกคนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ให้
ขอบคุณพลลาย กินลูกกิน
เอาละ
ขอบคุณนาทิพย์เนี่ยนาทิพย์ฝากเงินมาให้หนูสองพัน
เราเพิ่นกับคอมเมนต์มาให้กำลังใจ
ฝากความคิดถึงหาพี่ฝนด้วยเพิ่นบอก
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรุ่นกับที่ฝนมา
เพิ่นบอกว่าอีกสองปีเราไปหาน้องทิพย์กันเพิ่นอะไร
อืม
ของพี่ฝน เจอกัน มาตอนใดกับสีมายามนั่นได้เพิ่น สองปีก็คือสองปีค่ะ
พี่กีวีเล่ายิ่งยกมือใส่ข่อยอยู่สองนิ้ว สองปีเจอกัน ทุกสองปีเราจะกลับมาบ้านเนาะพี่พล พาแฟนมาเที่ยวไทย
แซ่บ ตักกินลูก
กิน
กินเอง
กิน กินเองพี่น้อง
บ่ใส่พริกเพราะว่าให้เพิ่นกินน้ำพี่น้อง
อืม
ข่อยก็บ่อยากใส่กินรสจัดปานใดดอก ข่อยเจ็บคออยู่หวัดลงคอ
อืม
กินกินแล้วไม่อาบน้ำให้
อืม
อาบน้ำแล้วนอนเนาะบ่ายแล้ว
ขอแต่กิน
บ่ายแล้ว
อืมมันกินอยู่เลยพี่น้อง
เค้กอะไร แซ่บแซ่บเค้กน้องมุกในในตู้ยังอยู่ก้อนหนึ่ง แซ่บแซ่บเขาก็มากินคือกันเนาะ เวลาคนหลายๆเขาบ่อยากเขาพี่น้องบัดบ่มีกินแล้วคือพ่อ
อืม เพิ่นก็กินหมดไป
กินตักกินตักกินดี
โอ้ยกินเด้พี่น้องตักเป็นบวงเป็นบวงมื้อนี้เพิ่นน่ะ สัญลักษณ์เด็กน้อยกันเพิ่นอิ่มเขาก็สิเอียออกแล้วเนาะ
อย่าทำนะ
วันนี้คันเอียคันเอียยังกินอยู่
ไม่ได้ อืม
พอเบิ่งอยู่ เออ
อืมช้อนกิน
คือตักเร็วเถอะเนาะ <laughs> ย่านผู้ใดญาติตอนนี้
อืม กินแต่เส้นกับน้ำ
อืม
ตอนไม่ได้กินเนี่ย กิน แซ่บ
เดี๋ยวพอ
แซ่บ
พอแบบแนวตั้งไว้
แซ่บบ่ลูกแซ่บแซ่บ
เอาอย่าหลังสิแล้วพี่น้องเด้อเราเป็นเจ็บขา มา เดี๋ยวนะ เป็นส่วนหัวเอ้ย เดี๋ยวเอากัน
แซ่บ
น้ำซุปนี่จ้ะ
อืม กินเอา
อืม อืม อยากได้พี่น้อง
ข้าวมันไก่อีหล่ามากินอยู่ลูก
อืม
เอาง่ายๆได้แล้วพี่น้องก็เมื่อยแห้งก่อนกันนะ
อืม
ก็มีแห้ง กินทิ้งไข่ กินยาแบบ กินยาก่อนกินข้าว งานหอนเพื่อนหลายกินซะ
อืม อืม อย่าบอกมันนะ
ปากเธอเนาะ
อืม อืม
กินรสแล้วค่อยเช็ดเอา
ไม่จะบอกมัน ดึงอะไรจะมือนะอืม เออ อ๋อ
ก็จะได้พักผ่อนก่อนมื้อแลงก็สิหาเก็บขยะ
ครับ
อ้อมเฮือนอ้อมซาน ปัดกวาดเฮือนซานพี่น้อง ไปทำมอนก็เมื่อแล้วเราก็มาโดนแล้วเราก็ขึ้นฮอดบ้านเราคือกันได้เรา
โอ้แล้วมาเกือบเดือนเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่ก็มาเกือบเดือนหมดเลย เอาไป อยากว่าเขา ขาไก่ได้เป็นขาวเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง ว่าน่ะ เบิ่งขาไก่
พอแล้วถ้าไม่กินก็พอแล้วหนักคายออกมาแล้วค่ะ
เอาแล้วว่า อืม
อืม ไปอาบน้ำล้างตัว
นั่งอิ่มนั่ง
อืม
ว่ากินว่าเป็ดว่ะโอ้มันไก่
กินกินแล้วนะ น้ำซุปข้าวมันไก่กัน
แซ่บพี่น้อง
กินยัง ผัก เหนียวก็เอาไว้ล้างรถ
อืม
พอกินแล้วเราก็ปิดประตูหน้าบ้านเด้อล็อกกุญแจไปเลย
อืม
มามันเข้ามา มันจะมาอะไรไก่
เต้นมันก็มาเอาเมียแล้ว
หืม
เต้นมันก็มาเอาเมียแล้ว มาเป็นไหนลายได้เขาตีนไก่อยู่เนี่ย
สดน้ำแล้ว
อืม
สดน้ำลูกเอาสด กินแล้วแม่กินเด้อสะ
อืม
มันเลยเด้อ ข้าวมันไก่เดี๋ยวของหมัก ของแซ่บ
อืม อืม ตีนไก่ก็ได้
แต่กินเองก็แซ่บเลย
อืม แบบนี้ อืมเอากินลูก
อืม
อืม
เลอะหมดเลยเสื้อ
อืม นี่อากาศ อากาศก็ร้อนคือเอาพี่น้อง อืม อืม
แซ่บเลย โอ้ย โอ้ยเจ็บ อืม โอ้ยเจ็บลูก
อืม
จะเจ็บยังมันจะเจ็บอย่างเดียว พอแล้วนี่แล้ว พอค่ะพอ
บ๊ายบายพี่น้องแล้ว
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ